สวัสดีครับผมต้นนะฮะอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพเหมือนเช่นเคยนะครับผมท่านกำลังรับชมใน channel ของต้นยูสคาร์เกรด A ศูนย์รวมรถมือ 2 คุณภาพเกรด A วันนี้ผมอยู่กับรถกลุ่ม D segment นะฮะรถหรูสไตล์ผู้บริหารของค่าย Honda อีกหนึ่งคัน สีขาวมุกสวยๆ นวลๆ หรูหรามีระดับกับเจ้า Honda Accord 2.0 EL ปี 2016 รุ่นปรับโฉม Minor Change นะครับคันนี้ราคาสุดพิเศษเร้าใจมากๆครับ เหลือเพียงแค่ 799,000 บาท เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเอง นี่แหละครับความสวยงามของเจ้า Honda Accord วันนี้นะฮะสีขาวมุก มาพร้อมชุดโคมเรนนะฮะเป็น LED นะฮะชุดไฟหน้าเป็น Full LED หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหลักไฟ Daytime นะฮะไฟ Spotlight เป็น Full LED แล้วก็มาพร้อมตัวรถที่เป็นตัวสีขาวมุก หรือว่าสีขาว Pearl White นั่นเองนะฮะล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับรุ่นปรับโฉม Minor Change ปี 2016 นะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นขอบคิ้วโครเมียมนะฮะตะแกรงเป็นสีดำนะครับผมมีตัวสเกิร์ตหน้าให้ด้วยสวยงามนะ799,000 บาท สีขาวมุก Honda Accord นะฮะในรถกลุ่ม D segment นะฮะรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะฮะการตกแต่งวัสดุตกแต่งในรถกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างที่จะพรีเมียมพอสมควรนะฮะแล้วก็ภายในกว้างนั่งสบายนะฮะคันนี้เป็นตัวรถสีขาวมุกจะเป็นภายในสีดำนะฮะภายในเป็นสีดำตัวรถเป็นสีขาวมุกนะฮะโครงสร้างเป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะครับหรือสีขาว pearl white นะฮะล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กเดิมๆขนาด 18 นิ้ว เดิมๆจากศูนย์เลยนะฮะดิสเบรกหน้าและหลังนะฮะดิสเบรกหน้าและหลังนะครับกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะสวยงาม กระจกเดิมแท้จากศูนย์ทุกบานนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับ สวยเดิมๆนะฮะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกอไมล์นะฮะขอบคิ้วโครเมียมติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะฮะเหลี่ยมสันประตูเดิมนะฮะไม่มีตกนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากลับเครื่องกลับสีมาอย่างแน่นอนนะฮะส่วนตัวยางนะฮะเป็นยางมิชลินนะครับเป็นยางมิชลิน สวยงามนะครับนี่ฮะรายละเอียดรถสวยนะครับ Honda Accord 2.0 EL ปี 2016 นะครับ ราคา 799,000 บาท เลขไมล์ใช้งานไปเดิมๆที่ 70,000 กว่าโลนะครับ นี่ครับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วมาพร้อมยางมิชลินนะฮะดิสเบรกหน้าและหลังมาครบเลยนะฮะสวยๆ เนียนๆนะฮะท้ายของเขาก็มาพร้อมความโฉบเฉี่ยวด้วยไฟท้าย LED นะครับ สวยงาม นี่นะครับ มีขอบคิ้วโครเมียมนะทั้งตัวขอบบนกรอบป้ายทะเบียน นะแล้วก็มีกล้องมองหลังที่ซ่อนอยู่บนกรอบป้ายทะเบียนตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะฮะ ขอบคิ้วด้านล่างนะฮะเหนือไฟทับทิมตรงนี้นะครับสวยงาม สวยหรูนะครับ Honda Accord นะครับ ราคา 799,000 บาทคันนี้รองรับ E85 เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ วันนี้เรามาเอาใจนะฮะคนที่ชอบสีขาวมุก นะฮะรถสวยนะฮะสีนี้นะฮะเป็นสีที่นิยม นะฮะซึ่งออกห้างป้ายแดงต้องเพิ่มเงินนะครับสำหรับตัวสีขาวมุกนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยทั้งตัวหน้าและหลังนะฮะดูหรูหราพรีเมียมนะฮะ วันนี้อยู่กับผมนะฮะวันที่1นะวันที่1ตุลาคมนะฮะ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะฮะใครที่อยากหารถเก๋งนะฮะเป็นเก๋งซีดานนะฮะขนาดไซส์ 2.0 เป็นรถเก๋งพรีเมียม นะเอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะฮะ คันนี้น่าจะเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ Honda Accord ตัวซีรีส์ยางของเขานะครับ 235/45 ZR18 นะครับเป็นยางมิชลินนะครับ สวยงาม นี่ฮะ มือจับเป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะครับผมดูหรูหราแล้วก็ขอบคิ้วประตูนะฮะโครเมียมต่างๆสมบูรณ์นะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะฮะ หลังคารถก็เดิมๆเลยนะครับ กุญแจรถนะฮะสามารถเปิดปิดรถได้ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะฮะกุญแจเป็น keyless นะฮะตัวนี้ เป็น keyless สามารถเปิดปิดรถได้ทั้งสองฝั่งนะครับสวยงาม ตัวด้านซ้ายนะฮะจะมีตัว Honda Lane Watch ให้ด้วยสำหรับตัวกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับ มีกล้องที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ก็คือตัว Honda Lane Watch นั่นเอง นี่นะฮะ ซ่อนอยู่ตรงนี้จะเป็นกล้องนะฮะเอาไว้นะฮะมองนะฮะการขับขี่เพิ่มความปลอดภัยในมุมอับสายตาด้านซ้ายนะฮะหรือว่ามองมุมอับขนาดจอดถอยหรือว่า เวลาเลี้ยวซ้ายนั่นเองนะครับผม นี่ฮะ สวยงามนะครับ Honda Accord 799,000 บาทนะครับรุ่น 2.0 EL นะปี 16 รุ่นปรับโฉม Minor Change นะฮะเป็นตัว Gen 9 นะครับผม Honda Accord Gen 9 ปี 2016 รุ่นปรับโฉม Minor Change นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงสร้างภายในของเจ้า Honda Accord คันนี้กันว่าสวยงามขนาดไหนตามมาเลยครับ นี่นะครับ ด้านในของเขา มาดูกันเลย นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นสีดำนะฮะมาพร้อมตัวเบาะหนังที่เป็นเบาะหนังสีดำนะฮะหรูหราพรีเมียมนะฮะ ตกแต่งไปด้วยลายไม้นะครับผมตัวเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับเซตได้นะครับตรงแผงประตูตรงนี้นะครับผมมี memory จดจำตัวเบาะ นะครับแล้วก็กระจกขึ้นลงทั้ง4บานเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับแผงประตูจะเป็นบุนุ่มนะฮะ บุนุ่มนะครับตรงนี้มีการเดินตะเข็บได้ที่พักแขนก็เป็นบุนุ่มนะฮะคอนโซลควบคุมกระจกจะเป็นสีดำเงาดำ piano black นะครับผมสวยงามลักษณะเป็นด้วยลายไม้นะครับ ภายในห้องผู้โดยสารด้านในนะฮะตัวเบาะคนขับและเบาะคู่หน้านะฮะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่ครับตัวเบาะหนังสวยงามเดิมๆเบาะเดิมนะฮะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยแยะนะครับผมสภาพการใช้งานถือว่าสมบูรณ์ พวงมาลัยมาพร้อมระบบ multifunction นะครับ นี่ครับ มาพร้อมตัว Cruise Control นะฮะแล้วก็มีตัว Honda Lane Watch ตรงนี้นะครับผม ที่มือจับก้านไฟตรงนี้สามารถกดเพื่อดูกล้องด้านข้างได้นะครับหรือว่าเวลาเราตบไฟเลี้ยวซ้าย Honda Lane Watch ก็จะทำงานอัตโนมัติ ก็เพิ่มการ มองนะฮะที่กว้างขึ้นแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ที่ Honda เขาให้มานะฮะในสำหรับตัว Accord รุ่นนี้นะครับ คอนโซลเกียร์นะฮะเป็นสีดำเงาตัดด้วยขอบเงิน silver สวยงามเป็นเกียร์ออโต้ นะครับผมระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับเหมือนกัน ระบบแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายและขวาหน้าจอ DVD นะครับผมมาพร้อมกล้องมองหลัง นะฮะคอนโซลตกแต่งไปด้วยลายไม้สวยงามนะครับ นี่ครับ เบาะหนังสวยหรูดูดีนะครับ คอนโซลเกียร์นะฮะสีดำเงามาพร้อมปุ่ม Engine Start เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับสวยงามนะฮะคอนโซลด้านใน นะฮะ นี่ครับ Honda Accord 2.0 EL นะฮะรุ่นปรับโฉม Minor Change ปี 2016 นะฮะ เราเข้ามาดูด้านในกันหน่อย ด้านในนะฮะคอนโซลห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้ นะครับมองจากมุมผู้โดยสารด้านหลังด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลย นะฮะตัวพักแขนก็เป็นบุนุ่มสามารถเปิดเก๊ะได้นะฮะเป็นที่วางของที่ใส่ของต่างๆนี่นะครับตรงนี้ก็จะมีตัว power outlet อยู่ด้านในนะฮะแล้วก็ตัว HDMI แล้วก็ตัว USB นะครับ ตรงนี้เป็น soft touch นะเป็นที่วางแก้วนะครับ ใส่ของได้นะครับ แล้วก็มีตัวม่านหลังนะครับเป็นม่านไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็น soft touch เหมือนกันนะฮะที่จุดบุหรี่ใส่น้ำบัตรใส่เหรียญต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะเปิดได้เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกมาพร้อมตัวชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะฮะตัว 1.5A นะครับสวยงามนะครับ Honda Accord 2.0 EL นะครับปี 2016 รุ่นปรับโฉม Minor Change นะฮะ เป็นตัว Gen 9 นะครับ Gen 9 ราคาคันนี้อยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 70,000 กว่าโลนะครับเพดานสวยสะอาดนะครับ วันนี้วันที่ 1 นะฮะวันที่ 1 ตุลาคมนะฮะเรามารีวิว Honda Accord สีขาวมุก นะครับสวยๆคันนี้รถหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับ รถหรูสไตล์ผู้บริหารในกลุ่มของรถเก๋งไซส์ D segment นะฮะ วัสดุอุปกรณ์ชุดแต่งต่างๆก็ค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะฮะหรูหรา คันนี้ก็มาพร้อมกระจกตัดแสงออโต้นะครับผมกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับ นะฮะสวยงาม ตัวม่านข้างๆนะฮะจะเป็นม่านดึงแบบนี้นะครับผม ส่วนม่านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เรามาดูในมุมนี้นะฮะ นี่ครับก็จะชัดหน่อย นี่นะครับ คอนโซลด้านหลังก็จะเป็นแอร์หลังนะฮะเบาะหนังทั้งเซ็ตเลยนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำ นะก็สวยหรูดูดีนะครับ กลุ่มของตัวรถเก๋งนะสไตล์ผู้บริหารนะฮะภายในกว้างนั่งสบายนะครับ เบาะแถวหลังก็กว้างนะฮะนั่งสบายนะครับ แถวหลังก็จะมีตัวที่พักแขนให้ด้วยตรงนี้นะฮะ ดึงออกมาเสร็จปุ๊บตรงนี้นะจะเป็นที่พักแขน นะฮะก็จะบุนุ่มเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น soft touch ตัวที่วางแก้วแบบนี้หรูหรานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นกล่องที่สามารถเปิดแล้วก็เอื้อมไปหยิบของด้านหลังได้นะครับ นี่ฮะสามารถเอื้อมไปหยิบของด้านหลังได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องลงจาก ตัวรถนะฮะ เราไม่ใช้ก็เก็บนะครับตรงนี้ สวยหรูดูดีนะครับ แล้วก็ตัวม่านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ ตัวควบคุมก็อยู่บริเวณคอนโซลเกียร์ด้านหน้านะครับ ที่ผมชี้ไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ตัวเบาะก็สภาพสมบูรณ์เลย เป็นเบาะหนังเดิมๆแท้คู่ตัวเลยนะครับจากศูนย์ นะฮะแท้เดิมจากศูนย์เลยคันนี้นะฮะ โครงสร้างเดิมรายละเอียดตัวรถเดิมแท้เดิมจากศูนย์เลย นี่ครับสวยงาม นี่นะครับคอนโซลด้านหน้าบริเวณผู้โดยสารแถวหน้านะฮะก็สวยหรูดูดีนะครับเรียบร้อยดีนะครับผม รถหรูน่าใช้นะฮะ Honda Accord ผมว่าเป็นรถที่ รายละเอียดการตกแต่งการดีไซน์วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะฮะค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลย สำหรับรถในกลุ่มของตัวรถเก๋งที่เป็นกลุ่ม D segment นะครับผม นี่ฮะสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัววัสดุ นะที่เสริมเพิ่มเติมมาอย่างเช่นตัววัสดุลายไม้แบบนี้นะฮะ ให้อารมณ์เหมือนเสมือนไม้จริงเลยนะครับ แล้วก็บริเวณส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ขอบคิ้วต่างๆจะเป็นสีเงิน silver นะดูหรูหราทันสมัย นะตัดกับตัวสีดำนะฮะดูหรู นะแล้วก็คอนโซลแอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายและขวานะครับ นี่ครับตัวหน้าจอ command นะครับ สวยงามเดิมๆเลย นะครับเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถนะฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ของคันนี้ ใช้งานไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมแล้วก็ดูส่วนของแผงหน้าจอกันดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะรวมถึงกล้องมองหลังต่างๆนะฮะ นี่ครับแผงประตูก็เดิมๆสวยๆเลยนะฮะมีตัวไฟ welcome light ทุกบานประตูเลยนะครับแล้วก็พรมนะฮะจะเป็นพรมยางพรมหนังแบบเข้ารูปแบบนี้ จะเป็นลายกระดูกเข้ารูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเพจนะฮะ นี่คือเพจเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ ตัวเพจก็แนบสนิทเลยไม่มีการงัดแงะดอก rivet เพจนะฮะ ไม่มีการเยินไม่มีการถอดหรือว่าไม่มีการไขนะฮะ เดิมๆเลยเพจเดิมๆรายละเอียดเดิมๆนะหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ รถหรูสไตล์พรีเมียมเลยนะฮะคันนี้ Honda Accord 2.0 EL นะครับปี 2016 รุ่นปรับโฉม Minor Change นะครับ นะครับไปดูรายละเอียดภายในลองสตาร์ทรถดูนะครับดูหน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์กันนะฮะตามมาเลยครับ คันนี้ภาษีพรบนะฮะต่อให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ต่อให้เรียบร้อยนะฮะลูกค้าเอาไปใช้ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเอาไปใช้งานได้เลย ก่อนส่งมอบรถนะฮะเราจะมีการปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะครับ สกรีนแล้วก็ตัวทำสปาให้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เอาละฮะ กุญแจก็จะเป็น keyless แบบนี้นะครับผมนี่ฮะกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะสามารถ สตาร์ทรถได้นะฮะ warm เครื่องได้โดยกดปุ่มโฮนี่ค้างไว้นะฮะ ประมาณ5วินาทีนะฮะก็สามารถสตาร์ทเครื่อง นะ warm เครื่องได้เลยนะฮะอันนี้คือนวัตกรรมของตัว Honda นะครับ ก็เหยียบเบรกไปแล้วกดปุ่ม Engine Start ทีเดียว นี่ฮะเครื่องก็สตาร์ทเรียบร้อยเลย นะฮะชุดหน้าจอ command ต่างๆก็ทำงานอัตโนมัติเลย นี่ครับโลโก้ Honda ก็มาแล้ว นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอ touch screen นะ touch screen มาพร้อมตัว กล้องถอยนะกล้องถอยก็ทำงานตรงด้านบนเป็นจอ command ด้านบน นะโชว์กล้องถอย ตรงนี้ตัวกล้องนะฮะ ตัวกล้องเห็นไหมฮะเวลาเราหมุนพวงมาลัยของเขาเราหมุนพวงมาลัยตัวเซ็นเซอร์นะฮะวงเลี้ยวองศาวงเลี้ยวก็จับเลนนะให้โค้งตามพวงมาลัย นี่นะฮะให้โค้งตามพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวส่วนของที่ผมบอกตัว Honda Lane Watch นะฮะ Honda Lane Watch ตรงนี้เดี๋ยวเราปิดกระจกปิดประตูแล้วก็ เปิดกระจกกลางไว้นะครับ เปิดแอร์นิดนึงนะฮะแอร์ออโต้นะครับ เป็นตัวแอร์ออโต้ปุ่ม Engine Start นะครับผมระบบหน้าจอ ก็เชื่อมต่อส่วนของตัว Bluetooth ได้นะฮะ Bluetooth FM AM HDMI USB CD นะฮะ iPod Audio App ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเบาแอร์หน่อยนะฮะ โอเค นี่ครับผม ตัว Honda Lane Watch นะฮะเวลาเราตบไฟเลี้ยว ที่พวงมาลัยตรงนี้นะฮะจะมีตัวก้านไฟเลี้ยวอยู่ เราตบไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บ นะฮะ Honda Lane Watch จะทำงาน นะตัว Honda Lane Watch คือตัวกระจกมองข้างด้านซ้ายตรงนี้นะฮะที่ซ่อนกล้องอยู่ ตรงมุมกระจกมองข้างนะฮะด้านซ้าย ก็สามารถให้เรามองมุมอับสายตาได้นะฮะเวลาเราจะเลี้ยวนะฮะ บางทีเนี่ยเราถนัดขวาเรามองเห็นอยู่แล้ว กระจกมองขวาเรามองเห็นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ย นะฮะก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่พอมีตัว Honda Lane Watch นี่มาเพิ่มเติมทำให้เราเนี่ยขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น นะฮะหรือว่า เวลาเราจะถอยออกอะไรเงี้ยฮะเราก็มองมุมอับสายตาได้มีสิ่งกีดขวางหรือว่ามีอะไรอยู่ด้านข้างที่ติดกับรถหรือเปล่า นะก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ นะครับแล้วก็ตัวกล้องหลัง นะตัวกล้องหลังก็สามารถปรับมุมมองได้3มุมมอง นี่นะฮะแบบ wide นะฮะ แบบแคบลงมาหน่อยแล้วก็แบบกระชั้นชิดนะฮะด้านล่างนี่ฮะ ก็สามารถปรับ มุมมองได้นะฮะ3มุมมองเลย นี่นะครับผมก็เพิ่ม นะฮะความปลอดภัยในการขับขี่นะฮะที่ Honda เขาใส่มาให้ในตัวของ Honda Accord นอกจากความหรูหราพรีเมียมแล้วนะฮะ ก็ใส่เรื่องของความปลอดภัยการขับขี่มาให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นตัว Honda Lane Watch นะครับผมที่เพิ่มเติมมาให้ตรงนี้นะครับผม นี่ฮะแล้วก็ตัวโหมดประหยัดพลังงานนะฮะมีโหมด Econ ให้ด้วย ระบบการลื่นไถลมีให้ครบเลยนะครับผม นี่ครับถุงลมนิรภัยระบบเบรก ABS EDB มีครบเลยนะครับผมตัว ABS กระจายแรงเบรกนะฮะรวมถึงอุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมอย่างตัว Honda Lane Watch ก็ใส่มาให้ Cruise Control มีให้ นะครับพวงมาลัยก็สวยงามหรูหรานะครับ นี่ครับมาพร้อมตัวโลโก้นะครับที่เป็นสีโครเมียมที่พวงมาลัย สัญลักษณ์ Honda นะครับผมด้านซ้ายก็ควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับผมสามารถเพิ่ม volume ลด volume เลือก Channel เลือกเมนู คำสั่งเสียงแล้วก็รับโทรศัพท์นะครับด้านขวาก็เป็นตัว Cruise Control ปรับตัวเซตการขับขี่ได้นะครับ สวยงามนะคันนี้หรูหราลงตัวนะครับ Honda Accord นะฮะ 2.0 EL ปี 2016 รุ่นปรับโฉม Minor Change นะฮะตัวรถสีขาวมุกภายในนะฮะตกแต่งไปด้วยสีดำนะครับสวยงาม ราคา 799,000 บาทนะฮะเลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆตามที่ผมแจ้งตรงนี้เลย 72,883 กิโลเมตรเลขไมล์เดิมๆไม่มีกอไมล์นะฮะไมล์แท้ไมล์เดิม กระจกตัดแสงออโต้นะครับตรงนี้นะฮะตัดแสงออโต้ นะฮะตัว ไมล์เก๋งก็จะมีที่ใส่แว่นตานะฮะ standard ปกติทั่วไป ตัวไฟส่องเก๋งก็เป็นสี warm light นะสีส้มนวลๆนี่ฮะตัวบังแดดนะครับผมตรงนี้ก็จะไม่มีไฟนะตรงนี้กักไว้นิดนึง น่าจะมีไฟให้นะฮะตรงนี้ไม่มีไฟนะครับ กระจกนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็ไม่มีไฟเหมือนกันนะน่าจะมีไฟให้นิดนึงนะฮะอันนี้ก็กักๆไว้นิดนึงแต่ว่าไม่ใช่อุปกรณ์จำเป็นอะไรมากมายนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักๆนะฮะอุปกรณ์พื้นฐานหลักๆที่จำเป็นต้องใช้อย่างตัว Honda Lane Watch นี่ผมว่าโอเคเลย นะครับแล้วก็การดีไซน์ตกแต่งภายในนะฮะหรูหรา นะด้วยเบาะหนังสีดำนะฮะ ทั้งเซ็ตเลย แล้วก็คันนี้นะฮะเป็นรถมือสองที่สะอาดสะอ้านมากนะเพดานสะอาดมากเลย นะการใช้งานถือว่าทนุถนอมแล้วก็ดูแลรักษารถเป็นอย่างดี นะสำหรับเจ้าของเดิมที่ใช้งานมานะฮะ ดูตัวเบาะไม่มีแตกนะครับเบาะเดิมๆเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆคู่ตัวจากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับเซตเบาะได้นะครับด้านข้างแผงตรงนี้นะฮะ ปรับขึ้นหน้าเดินหน้าถอยหลังปรับเซตพนักพิงนะครับ คอนโซลก็สวยงามหรูหราลงตัวราคา 799,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ใครสนใจ นะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ 095-056-6926 นะฮะ หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ 095-056-6926 ได้เลยหรือว่าลิงก์ไลน์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้สามารถเข้าไปที่ลิงก์ไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาคุยกันก่อนได้นะสำหรับตัว Honda Accord คันนี้ นะครับรุ่น 2.0 EL ปี 2016 นะเป็นตัว Gen 9 รุ่นปรับโฉม Minor Change ปี 16 นะครับสวยงามหรูหรา ด้วยตัวรถสีขาวมุก นะฮะแล้วก็การตกแต่งภายในที่เป็นสีดำ นะครับสวยเดิม นะฮะสวยเดิมโรงงานเลยคันนี้นะครับ รายละเอียดรถเดิมๆโรงงานเลยใครสนใจสามารถ โอนจองล็อกรถไว้ได้นะครับเพียง 5,000 บาทและเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะฮะ ต่างจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะ Honda Accord 2.0 EL นะครับปี 2016 รุ่นปรับโฉม Minor Change นะฮะตัว Gen 9 นะครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟตัว Daytime นะฮะที่เป็น LED ต้องบอกเลยว่าไฟหน้าของเขาจะเป็น LED แบบ Full Time เลยนะฮะ นี่ครับเป็น Full LED เลยนะครับทั้งตัวไฟหน้าไฟหลักแล้วก็ตัวไฟสปอตไลท์นะฮะ สวยงามรวมไปถึงไฟเลี้ยวด้วยนะฮะ นี่นะครับ แต่ลองเปิดไฟหน้าดูนะครับผมดูความสวยงามของตัวไฟกัน นี่นะฮะความสวยงามของตัวไฟนะฮะมาเป็น Full LED ทั้งชุดเลย นะไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหลักนะฮะไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟสปอตไลท์รวมถึงไฟเลี้ยว นะฮะมาเป็น Full LED เลยนะครับสวยงาม นี่นะครับ ใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะฮะรถหรู นะครับในราคา 799,000 บาทเท่านั้นนะฮะซึ่งออกห้างป้ายแดงก็แน่นอนนะฮะล้านกว่าแน่นอนนะฮะส่วนราคาลูกค้าไปเช็คดู นะครับผมสำหรับตัวปี 2016 รุ่น 2.0 EL ราคาเปิดตัวป้ายแดงไปเท่าไหร่นะลองไปเช็คใน Google ดูก็ได้นะครับผมซึ่งราคาก็ล้านอัพแน่นอนอยู่แล้วนะครับ วันนี้เหลือเพียง 799,000 บาทนะครับสนใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ หรือสามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้นะครับผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะถ้าชอบคันนี้นะครับผมสีขาวมุกตอนนี้เรามีแค่คันเดียวเท่านั้นสำหรับตัว Honda Accord นะฮะจะมีสีขาวและสีดำให้เลือกนะฮะ ซึ่งสีขาวเนี่ยผู้คนจะนิยมกันมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะมาไวไปไวนะฮะสำหรับตัวสีขาวนะฮะ นี่ครับสวยงามด้านท้ายของเขานะฮะไฟท้าย ก็จะสวยงามแบบนี้น้องๆเบนซ์เลยนะครับผมน้องๆเบนซ์เลยนะฮะตัวไฟท้ายสวยงาม นะเป็น LED แต่ตัวไฟเลี้ยวจะเป็นสอดหลอดไส้อยู่นะฮะตัวไฟท้ายจะเป็น LED นี่ครับ สวยงามนะฮะรุ่นนี้ ใครสนใจนะฮะสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือสามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้นะครับ ตัวด้านท้ายของเขานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะฮะเก็บสัมภาระต่างๆนะฮะแล้วก็ตัว ถาดรองที่เป็นตัวพลาสติก นะค่อนข้างที่จะใส่ของได้ลึกและกว้างพอสมควร นะฮะแล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมติดกับรถมาพื้นฐานก็จะเป็นล้อยางอะไหล่ที่เป็นล้อแม็ก นะถุงเครื่องมือนะตัวบล็อกต่างๆนะฮะแล้วก็ตัวแม่แรงต่างๆนะครับ สวยเดิมนะฮะตัวตะเข็บรอยซีลเดิมเดิมโรงงานเลยนะครับ ตะเข็บรอยซีลเดิมโรงงานเลยนะฮะเนี่ยซ้ายและขวารอยซีล สีไข่ไก่นะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะฮะคันนี้ นะแจ้งมาได้เลยนะฮะสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะฮะที่เบอร์โทร 095-056-6926 นะฮะ Honda Accord 2.0 EL นะฮะรุ่นปรับโฉม Minor Change Gen 9 นะฮะปี 2016 เลขไมล์ 72,000 โลนะฮะราคา 799,000 บาทเท่านั้นสวยเดิมทั้งภายในและภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องกันนะครับตามมาเลยครับ เอาละครับเรามาดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องเจ้า Honda Accord คันนี้กันนะฮะ นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะฮะไม่มีติดแก๊สนะฮะขนาดเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับผม นี่ครับสวยงามเดิมๆ ตัวละเอียดตัวคานหน้าเดิมๆนะฮะ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนนะฮะมีเล่มพร้อมโอนทุกคัน รถโครงสร้างเดิมนะฮะโครงสร้างเดิมแท้โรงงานเลยนะฮะ ตัวเบ้าโช้คต่างๆตะเข็บรอยซีลต่างๆเดิมนะฮะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆนะฮะผมไม่มีการถอดไม่มีการขัน นะฮะตัวโช้คค้ำยันนะฮะช่วยผ่อนแรง นะฮะ ทำงานได้ปกติเลยตัวแผ่นกันความร้อนสมบูรณ์นะฮะฝาเครื่องยนต์ไม่มีการถอดเครื่องไม่มีการผ่าไม่มีการถอดนะฮะ เดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยคานหน้าเดิมนะฮะระบบเบรก ABS อยู่ครบเลยเบ้าโช้คสวยนะฮะรอยซีลเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยรอยซีลเดิม นะตัวค้ำยันอยู่คงรูปสมบูรณ์นะฮะแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงทั้งสองข้างซ้ายและขวา เดิมแท้นะฮะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดและไม่มีการขัน นะฮะใครชอบใครสนใจคันนี้นะฮะ สามารถโอนจองรับรถไว้ได้นะเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะสติกเกอร์นะ QR code ต่างๆสติกเกอร์มอกต่างอยู่ครบเลย ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะฮะ นี่ครับ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ Honda Accord 2.0 EL นะฮะปี 2016 ตัว Gen 9 นะฮะรุ่นปรับโฉม Minor Change สีขาวมุก สวยๆ แบบนี้กับราคา 799,000 บาทนะครับ เลขไมล์เดิมๆนะฮะ 72,000 โล นะสีขาวมุกภายในดำนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะฮะสนใจรีบนะครับ โทรมาที่เบอร์ 095-056-6926 นะครับ หรือว่าแอดไลน์ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนะฮะทักไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านจากใจ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าถูกใจใครรีบโทรเข้ามานะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ